โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cabal Ultimate Combo นั่นเอง ก็มาถึง <laughs> มาที่หน้า character เลยแล้วกันนะ Create character ก่อนเลย ไม่เคยเล่นเลยนะฮะเกมนี้ ดูที่มีอาชีพอะไรบ้าง Warrior Blader อุ้ย ดาบคู่เท่ว่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บเติมเกม Pay to Win Top Up เติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมง่าย รวดเร็ว ปลอดภัย และอย่าลืมใส่โค้ดยูจิด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมนะครับ Frost Shielder เหรอ โอ้ตัวนี้เป็นโล่ มีถือโล่ แล้ว Warrior อ่ะ Warrior นี่ดาบ โอ้ดาบใหญ่นะ โอ้ ภาพสวยเนี่ย Frost Blader อันนี้ดาบ ก็ดาบเหมือนกันแต่ ยังไงสิ หมุนได้ไหม Gladiator เฮ้ย นี่มันกิโยตินชัดๆโอ้ อันนี้ก็เท่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงได้ไหมหรือไม่ได้ น่าจะเปลี่ยนได้นะ อันนี้เป็นฝั่งของของนักเวทใช่ไหม เป็น wizard นี่อะไร Frost Archer ถือธนู Frost Gunner ปืนนะ Dark Mage โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเล่นอาชีพอะไรดี อันนี้มันน่าจะดาบใหญ่เหรอ โอ้โหเราจะเบียวอะไรดีวะเนี่ย ดาบคู่ดีไหม Blader แล้วกันนะ เล่น Blader แล้วกัน ตั้งค่ารูปลักษณ์ โอ้ ไอ้ย่า งั้น โอเค เล่นตัวละครผู้หญิงแล้วกันนะ ผม อันนี้ผมสั้นนะฮะ น่าดูน่ารักไปอีกแบบ อันนี้ โอ้ นี่ถักเดท ตรงเดิมอยู่ไหนนะ อันนี้ใช่ไหม โอเค สีผม สีดำแหละ ใช้ความรู้สึกแรกเลย นะฮะ เสร็จแล้วกดอะไรต่อ ชื่อตัวละคร โอเค จัดไปเป็น ยูจิโกะ ได้ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ยูจิ โกะ เกือบพิมพ์ผิดละ Create Character โอ้โห มันเยี่ยมไปเลยล่ะ อ๋อ คลิกขวาสามารถ โอ้โห โอเค ไปครับ ลุยฮะ มาแล้ว โอ้โห นะ นี่คือที่ไหนครับเนี่ย โอ้ เดิน หมุน หน้าหลัง ใช้ AS DW นะครับ กู้คืนได้ในคลังกิจกรรม รับทั้งหมด แจกจุกปีใหม่ โอ้ ช่วงนี้ในช่วงกิจกรรมพอดี แจกแบบ บึ้มๆเลยฮะ แจกแบบบึ้มบึ้มบั้ม ในส่วนของการเล่นเกมเริ่มต้นนะครับ ก็จะให้เราไปทำ quest ต่างๆ ซึ่ง quest เนี่ยเราก็สามารถดูได้ที่แผนที่มุมขวามือบนได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งจุดสีแดงๆม่วงๆอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปคุยกับ NPC ตัวนั้นได้เลย เขาก็จะแนะนำ tutorial ต่างๆนะครับ ว่าให้เราไปที่ไหนไปทำอะไรบ้าง ไปตีมอนตัวไหนบ้าง ซึ่งไม่ยากเลยครับ เล่นได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ให้เรารู้จักกับตัว Warp Center นั่นเอง ให้เรารู้จักกับไป warp ที่เมืองต่างๆ ไปทำ quest มันมีเมืองไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนรูปแบบในการโจมตี monster นะครับ ก็จะเป็นการคลิกที่ monster หนึ่งที แล้วก็กดคีย์ลัดนะครับ เราสามารถวาง skill ไว้ที่คีย์ลัดด้านล่างได้เลยนะครับ เลข 1 เลข 2 เลข 3 อะไรเงี้ยแต่ในช่วงแรกเราจะมีแค่ 1 2มี 1 skill 2 skill นะครับ เริ่มต้นมามีให้เลย 2 skill นะครับ แล้วก็พอเราทำ quest ไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มมี skill เพิ่มมากขึ้นให้เราด้วยครับ สามารถสัมผัสประสบการณ์ Battle Style Level Up เอาชนะ monster โดยมีผู้ช่วยเหลือเหรอ ทำไมครับลูกพี่ ต่อไป จัดการพวกมันจะมีมอนออกมาใช่ไหม นั่น มาดิ เป็นแบบเก็บเวลใช่ไหมเนี่ย จะมีเงินด้วย เรียบร้อย จบ quest โอ้โห ได้รับฉายาแหมประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน นะครับสำหรับเกม Cabal Ultimate Combo นะครับ ก็เป็นเกมที่ภาพสวยนะครับนะฮะแล้วก็สามารถแต่งตัวละครได้นะครับ เลือกผู้ชายผู้หญิงและอาชีพเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นผจญภัยครั้งใหม่อีกครั้งนะครับเป็นเกมใน MMORPG นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา live stream เล่นอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า แต่ตรงนี้นี่อาจจะต้องให้ เพื่อนมาช่วย ด้วยนะครับว่ามาเล่นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับและก็ฝากไว้นะครับสำหรับเว็บเติมเกมนะครับ Pay to Win Top Up นั่นเองนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด YuJii ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย